เอาละยังไงลิเวอร์พูลสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของอาเดรียน คัมบิโซมาแทนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ เอาแล้วเมื่ออาริซงรับได้ฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลมันสุดพิเศษอย่างแท้จริงเลยนะ เผยเงินรางวัลที่ลิเวอร์พูลได้รับจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นนี้ เอาละยังไงฟานไดจ์เปิดใจเจ็บหนักเมื่อ 5 ปีก่อนนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขา
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับอาเดรียน คาบิโซแบ็คขวาอิตาลีของจูเวนตุสเพื่อทดแทนตำแหน่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่คาดว่าจะย้ายไปที่เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีมูลค่าในการย้ายทีมอยู่ที่ประมาณราว 50 ล้านปอนด์ซึ่งความหลากหลายในเกมการเล่นของคาบิโซเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวารวมถึงตำแหน่งวิงแบ็กก็ทำให้เขาเนี่ยเหมาะกับระบบการเล่นของลิเวอร์พูลที่เน้นการยืดหยุ่นในครั้งนี้โดยการที่ผลงานที่โดดเด่นของเขาในฤดูกาล 2024 เขาลงเล่นไปแล้วมากถึง 25 นัดในทุกรายการทำไปได้ 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์และก็เป็นกำลังสำคัญของจูเวนตุสสถานการณ์ของจูเวนตุสหลังจากที่จูเวนตุสปลดโค้ชเตียโก้ มอสตาและก็ต้องการระดมทุนจำนวน 25 ล้านปอนด์ภายในช่วงเดือนมิถุนายน คาบิโซอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกขายเพื่อจะบรรลุเป้าหมายทางการเงินในครั้งนี้ก็เป็นได้ส่วนการแข่งขันจากสโมสรอื่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และก็บาเยิร์นมิวนิกต่างก็ให้ความสนใจในตัวของคาบิโซโดยมีรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน 65 ล้านยูโรแต่จูเวนตุสต้องการค่าตัวที่สูงกว่านั้นในครั้งนี้ โดยทางด้านของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คาดกันว่าจะย้ายไปที่เรอัลมาดริดในสัญญาระยะเวลา 5 ปีมูลค่ารวม 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลต้องหาผู้เล่นมาแทนที่ตำแหน่งแบ็คขวาทันทีโดยลิเวอร์พูลมีความจริงใจและก็สนใจจริงจังในตัวของคาเบโซและอาจจะยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้ขึ้นอยู่กับทั้งว่าสถานการณ์การเงินของจูเวนตุสและการเจรจากับสโมสรอื่นๆเพิ่มเติมโดยการย้ายทีมของคาเบโซนั้นอาจจะเป็นการเสริมทัพที่ดีเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลเพื่อทดแทนผู้เล่นระดับโลกอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีมในครั้งนี้ อารันยังไงอาริสซง เบเกอร์เปิดใจหลังลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 โดยยอมรับเลยนะว่าการได้ฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลที่อยู่ในสนามถือว่าเป็นเรื่องสุดแสนพิเศษอย่างแท้จริงในครั้งนี้โดยหลังจากที่หงส์แดงลิเวอร์พูลได้ต้อนท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 5-1 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขาเนี่ยมีคะแนนทิ้งห่างอาร์เซนอลเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและก็คว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 2 ในรอบ 5 ปีรวมทั้งเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 และยังเป็นการคว้าแชมป์ต่อหน้าสาวกเดอะคอปที่แอนฟิลด์ในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2019-2020 แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่มีการเฉลิมฉลองต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขา เนื่องจากว่าติดมาตรการการล็อกดาวน์ช่วงโควิด -19 ระบาด ซึ่งอลิสซงก็ยอมรับนะว่าการได้ฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลของแดนลิเวอร์พูลที่อยู่ในสนาม ถือเป็นเรื่องสุดแสนพิเศษอย่างแท้จริง พวกเขาทำให้สโมสรแห่งนี้มีความพิเศษมาก ความสัมพันธ์เกิดจากทั้งสองฝ่าย พวกเขาสนับสนุนเราในสนามของเราและทุกทีมที่เราไป สโมสรก็ให้การสนับสนุนพวกเขาในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ มันเป็นสายสัมพันธ์ที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก ดังนั้นมันจึงแตกต่างออกไปตอนที่เราคว้าแชมป์ร่วมกับเสื้อตัวนี้ ผมเองก็ไม่คิดนะว่าหลายคนจะเข้าใจนะว่าเรานั้นมีความสำคัญกับชีวิตของผู้คนที่นี่มากแค่ไหน ผมคิดว่าเราคงไม่เคยจะเห็น แต่เมื่อคุณมีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับผู้คนที่นี่ บอกเลยว่าช่างน่าอัศจรรย์ใจ การคว้าโทรฟี่แชมป์รายการนี้เพื่อพวกเขา ผมมั่นใจว่าพวกเขาทุกคนต้องภูมิใจในตัวของเราสำหรับสิ่งที่เราทำในสนามในฤดูกาลนี้ และตอนนี้มันเป็นเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง ตอนนี้เราฉลองเต็มที่ไปเลย ผมตั้งตารอคอยที่จะได้เจอกับครอบครัวของผม แต่เราร่วมฉลองกันสุดเหวี่ยงในห้องแต่งตัวกันแล้ว ตอนนี้ผมคิดว่าเราจะฉลองกันทุกวัน เรายังคงมีเกมที่ต้องลงเล่น และมันเป็นอารมณ์ที่ผสมปนเป เราต้องฉลองและก็มีสมาธิกับเกมที่เหลืออยู่ แต่ไม่ใช่วันนี้ เรามีเวลาเตรียมทีมนานมากในแมตช์ต่อไป และวันนี้มันคือเวลาฉลอง และเราต้องฉลองให้เต็มที่นะ เอาละยังไงงานนี้เปิดเงินรางวัลรวมที่ลิเวอร์พูลจะได้รับหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครอง โดยคาดกันว่าพวกเขาจะซีลเงินแล้วรวมทั้งสิ้น 177 ล้านปอนด์ โดยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024 มาครองได้สำเร็จ หลังถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ขาดลอยไปถึง 5-1 เมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา จากผลที่เกิดขึ้นนั้นทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลมีเพิ่มเป็น 82 แต้มจากทั้งหมด 34 นัด ทิ้งห่างอันดับ 2 อาร์เซนอล 15 แต้มทว่าเหลือการแข่งขันอีกเพียง 4 นัดในครั้งนี้เท่านั้น ล่าสุดมีการเปิดเผยเงินรางวัลที่ลิเวอร์พูลจะได้รับหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบ่งเป็นส่วนแบ่งเท่ากันทุกสโมสร 95 ล้านปอนด์หรือราว 4.205 ล้านบาท ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด 56.4 ล้านปอนด์หรือราว 2.5 พันล้านบาท โบนัสจากค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดในต่างประเทศ 8.1 ล้านปอนด์หรือราว 362.5 ล้านบาท รวมแล้วเป็นยอด 177 ล้านปอนด์หรือราว 7.92 พันล้านบาททั้งนี้หากเทียบกับปีก่อนลิเวอร์พูลได้เงินมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นแชมป์ในช่วงซีซั่น 2023 อยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านปอนด์หรือราว 49.2 ล้านบาท เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์กัปตันทีมลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีก 2024 เผยการบาดเจ็บของ ACL เมื่อช่วงปี 2020 คือหนึ่งในช่วงเวลาที่เรียกว่าดีสุดในชีวิต แม้จะเจ็บหนักแต่ว่าได้เรียนรู้เรื่องของจิตใจ ครอบครัว และกลับมาเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลกันอีกครั้ง โดยเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2024 ยอมรับว่าตอนที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักเมื่อปี 2020 ถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่เรียกว่าดีสุดในชีวิตของตน โดยปราการหลังชาวดัชวัย 33 ปีต้องพักรักษาตัวนานเกือบปีนะฮะ เนื่องจากว่าได้รับอาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าหรือว่า ACL หลังโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดโกเอเวอร์ตันเข้าเสียบสกัดอย่างรุนแรงในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่กูดิสันพาร์คเมื่อช่วง 5 ปีก่อนสำหรับนักเตะส่วนใหญ่แล้วอาการบาดเจ็บดังกล่าวเปรียบเสมือนจุดต่ำสุดในอาชีพสำหรับฟานไดค์กลายมาเป็นว่าเขาสามารถจะกลับมาแข็งแกร่งและก็ช่วยหงส์แดงลิเวอร์พูล ฟาดแชมป์ลีกสมัยที่ 2 ได้อย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ โดยการนี้ฟานไดค์เผยว่าอาการบาดเจ็บที่เรียกว่ารุนแรงในครั้งนั้นทำให้ตนได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวนะฮะและได้พักร่างกายรวมทั้งได้คิดทบทวนสิ่งต่างๆจนสามารถกลับมาเรียกความแข็งแกร่งในครั้งนี้ได้อีกครั้งมันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่เรียกว่าดีที่สุดในชีวิตของผมแน่นอนนะว่ามันยากมากเลยนะโดยเฉพาะในใจที่มากกว่าเรื่องอื่นๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แล้วยังไงคุณนอนไม่หลับหลายคืนคุณต้องคอยถามตนเองอยู่เรื่อยๆนะครับว่ามันเป็นยังไงต่อไปผมจะกลับมาเป็นนักเตะแบบเดิมได้หรือไม่แต่ในเรื่องของสภาพร่างกายเองนั้นผมคิดว่าคุณเพราะคุณเป็นนักกีฬาคุณสามารถรับมือกับเรื่องแบบนี้ได้ มันก็แค่ ส่วนใหญ่ผมก็ต้องทำกายภาพบำบัดโดยอยู่ห่างจากสโมสรซึ่งต้องไปที่ดูไบดังนั้นผมได้อยู่กับครอบครัวซึ่งเป็นเรื่องที่ดีตลอด 7 สัปดาห์ที่อยู่กับพวกเขาผมไม่เคยได้ทำแบบนั้นเลยมันเป็นช่วงเวลาครอบครัวที่ว่าได้ดีที่สุดในชีวิตหนึ่งที่ผมเคยมีมาแน่นอนว่าไม่มีใครอยากบาดเจ็บหนักหรอกนะแต่ว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าจริงๆโดยอาการบาดเจ็บดังกล่าวมีโอกาสทำลายอาชีพนักเตะของฟานไดค์ได้เลยแต่กัปตันทีมชาวดัชสามารถกลับมาสู่ฟอร์มระดับโลกได้อีกครั้งอย่างไรก็ตามนะฮะมีบางอย่างที่เจ้าตัวนั้นเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานโดยเฉพาะ ระหว่างช่วงซีซั่น 2022 ทำให้หลายคนมองว่า จากอาการบาดเจ็บในครั้งนั้นฟานไดค์ได้กล่าวต่อไปว่า ทุกความผิดพลาดในแต่ละเกมนะฮะมีหลายคนมักจะอ้างถึงอาการบาดเจ็บในครั้งนั้นผมรู้ว่าคุณสามารถทำในสิ่งที่ถูกต้องและก็ทำพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวโดยผู้คนจะโฟกัสไปที่เรื่องความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเท่านั้นส่วนเรื่องนี้เองนั้นอาจจะทำให้คุณสับสนและคุณก็เสียความมั่นใจคุณรู้สึกกลัวที่จะทำผิดพลาดความมั่นใจก็เหมือนดอกไม้เจเกนครอปสอนผมเรื่องนี้มันบอบบางและก็สามารถโดนทำร้ายได้ง่ายๆดังนั้นผมต้องสื่อสารในฐานะที่เป็นผู้นำเวลาที่ไม่มีใครก็ตามมองมาที่ผมฟานไดค์คนนี้ก็อึดอัดใจและก็ร่ายยาวมาถึงณตอนนี้ เดลี่เมลสื่อชื่อดังรายงานข่าวบอกว่าดาวิด ดูเยสสอแววจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์นี้หลังอาร์เน่ สล็อตเตรียมจะสร้างทีมใหม่เพื่อป้องกันแชมป์ในฤดูกาลหน้า โดยการนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลเพิ่งจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาหมาดๆและตอนนี้ก็กำลังวางแผนสำหรับช่วงซีซั่นถัดไปซึ่งก็มีโอกาสที่นักเตะหลายคนในทีมชุดปัจจุบันจะโบกมือลาหนึ่งในคนที่อาจจะอำลาก็คือเทนเนสเตอร์อาโน ดาวเตะจอมจากอะคาเดมี่ของทีม ซึ่งมีข่าวลือบอกว่าเรอัลมาดริดนั้นสนใจจะดึงตัวไปร่วมทีม หลังหมดสัญญาในครั้งนี้ ส่วนตูเยสก็น่าจะโดนปล่อยออกจากทางทีมเช่นกัน หลังโชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอ แต่ตั้งแต่ที่ย้ายมาจากคณะของเบนฟิก้า เขายิงไปได้ 40 ประตูจากทั้งหมด 139 นัด แต่ว่าซีซั่นนี้เพียงยิงได้แค่ 7 ลูกเท่านั้น ตามการรายงานข่าวล่าสุดแต่ระบุเลยนะว่าดูเจสมีแนวโน้มสูงที่จะย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยตอนนี้เขายังคงเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ 3 ปีในครั้งนี้ เพียงแค่เท่านั้นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ